ตำรวจพัทยา เข้ม เจ็ด วันอันตราย สงกรานต์ กฎหมายใหม่เพิ่มโทษ หากถูกจับซ้ำใน สอง ปี เจอเป๋าสูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันนี้ พันตำรวจโทสุรเชษฐ์ เอนกศรี รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา พันตำรวจโทอรุษ สภานนท์ สารวัตรจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สามสิบ นาย ตั้งจุดตรวจสอบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ และตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย บนถนนพัทยาสายสอง ก่อนถึงวงเวียนปลาโลมา พัทยาเหนือ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่อลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ และตามมาตรการป้องกันอาชญากรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในวันนี้เป็นวันแรกในช่วง เจ็ด วันอันตราย โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสุ่มตรวจผู้ต้องสงสัยที่มีอาการมึนเมา แล้วขับขี่เข้ามาในด่าน ก็จะทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ด้วยเครื่องวัดในเบื้องต้น ก่อนจะเชิญตัวมาตรวจวัดด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานอีกครั้ง รวมถึงตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายภายในรถ ทั้งยาเสพติดและอาวุธปืนอีกด้วยค่ะพันตำรวจโทอรุษ สภานนท์ สารวัตรจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยายังกล่าวอีกว่า ในช่วง เจ็ด วันอันตรายช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ซึ่งเป็นช่วงเข้มข้นที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย โดยในช่วงเทศกาลต่างๆนั้น จะมีผู้ประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บจนถึงกับเสียชีวิต จากอุบัติเหตุจำนวนมาก ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจึงได้ทำตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ตั้งจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กับผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะ พร้อมทั้งฝากประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนว่าดื่มสังสรรค์ได้แต่ขอให้ใช้บริการรถสาธารณะเมาไม่ขับเพื่อลดอุบัติเหตุ ส่วนโทษทางกฎหมายหากถูกจับผิดครั้งแรก อัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท แต่ในส่วนของกฎหมายใหม่นั้น หากผู้ใดโดนตรวจจับเมาแล้วขับเป็นครั้งที่สอง ภายใน สอง ปี นับจากวันที่กระทำความผิดครั้งแรก อัตราโทษเพิ่มเป็นจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ และให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ ส่วนผลการตรวจสอบนั้นสามารถตรวจจับผู้ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ในขณะที่ขับขี่ยานพาหนะพบว่ามีปริมาณสูงสุดถึง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก่อนควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน